โอ้ย ที่นี่มันญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย ดอกอะไรอะสีชมพู โอ้ยพระเจ้า สวยงามจังเลยอะ นี่เมืองไทยใช่ไหม โอ้ยมีกระรอกด้วย ดูสิ ความสวยงามของธรรมชาติ โอ้ยตายแล้ว ไม่ต้องไปไกล ที่นี่กรุงเทพ อ๋อที่สวนของสวัสดิการทัพบก ดูสิ นี่ดอกอะไรคะทุกคน ดอกอะไรคะ ชมพูอินคาเหรอคะ หรือดอกอะไร ฉันไม่รู้เลยอะ โอ้ยดูสิคะ เอ้ยผู้ชาย โอ้ย สวยจังเลยอะ โอ้โอ้ ดีจังเลยอะ เต็มไปหมดเลย สวยมาก เหมือนปูด้วยดอกไม้ เป็นพรมดอกไม้เลยทุกคน เนี่ย ปกติเราต้องขึ้นเหนือไปดู แต่นี่คือ บริเวณ สวัสดิการกองทัพบกนะคะเป็นบ้านพักของทหารนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ว้าว ดีมากเลยอะ อาจอร์ด ดูสิ โอเค จอร์จต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ